พลโทประสานแสงสิริรักษ์แม่ทัพภาคที่ 3 เป็นประธานในพิธีเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวปทุมธานี 1 เมล็ดพันธุ์พระราชทาน ที่แปลงนาข้าวเกษตรอินทรีย์ตำบลบ้านนาอำเภอวชิรบารมี จังหวัดพิจิตรค่ะ โดยมีนายไพบูลย์ ณ บุตรจอมผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรและหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ดิษกุลกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนร่วมให้การต้อนรับอีกทั้งนะคะยังได้รับความกรุณาจากพลเอกวิจักรสิริบรรศพที่ปรึกษาพิเศษประจำสำนักมูลนิธิชัยพัฒนาที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในการลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมกับกำลังพลและพี่น้องเกษตรกรด้วยค่ะ ทางนี้สืบเนื่องจากทางกองทัพภาคที่ 3 ได้ร่วมกับกลุ่มบริษัทบริการเชื้อเพลิงการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนได้ขอพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จากมูลนิธิชัยพัฒนาเพื่อมอบให้กับประชาชนในพื้นที่ที่อยู่โดยรอบคลังน้ำมันพิจิตรโดยทำการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ทฤษฎีใหม่ปลอดภัยจากสารเคมีในช่วงฤดูการทำนาปี 2566 มีเกษตรกรนะคะเข้าร่วมโครงการ 9 รายค่ะรวมพื้นที่ประมาณ 159 ไร่เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ขาดแคลนน้ำแต่ว่าเมื่อเข้าโครงการค่ะจึงได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชน และทางกองทัพภาคที่ 3 ตามโครงการทหารพันธุ์ดีสำหรับผลผลิตของข้าวปทุมธานี 1 เมล็ดพันธุ์พระราชทานที่ได้ในครั้งนี้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปแปรรูปเป็นข้าวสารปลอดสารเคมีและบางส่วนค่ะก็จะนำไปเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกเพื่อขยายโครงการต่อไป